เคาน์เตอร์
เอาเตอร์แอท
Dr. Dre
เคาน์เตอร์สไตร
สัก 3นัด
เออ เมื่อไหร่พาเวลจะโทรมา
โอ้ยนานไปทำอย่างอื่นเถอะเสียเวลา
ขอ speedrun ให้ดูด้วยดิ
ทำขั้นไปดิ
เนี่ย ผมเล่นไปเรื่อยๆตอนนี้
มี chicken belt มีนี่ก็ไปทำไอ้แดกรอดิ
อืม
แต่แดง
ทำวนเรื่อยๆเลยพี่ตอนนี้
ได้ award ด้วย
ทำไปเรื่อยทำไปทั่วทำไป
อ่า
พอจบแค่ last dose ก็พอแล้ว
เออโจ๊กเออเออ
ผมไปทำลาดโดสด้วยไอ้เฮีย
เอารถฟรีกับตังฟรีก่อนมันจะมี award ไงเล่นรอบแรกมันได้เยอะ ทำไมเอาส่วนเอซิแลบก็ได้
เอ้ยใช่ไอ ของแดกเรียบร้อยหมดแล้วพี่
อืมหมดแล้วก็เนี่ย ไอหาทำภารกิจที่แบบว่ามาทำครั้งแรกอะ
กูมาซัพพลาย
หรือไม่ก็เอาไปปลดไปเรื่อยรับภารกิจของได้ก่อนก็ได้อย่างนั้นอะมาเติมซับมันไปเติมไอ้นี่ก่อนอะเขาเรียกอะไรวะ
แอสตัง
เป็นการแบบ achievement อะ
ซัพพลาย
เออยังไม่ได้ซื้อเอซิดแลบเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเพิ่งไปรีบซื้อ แต่รอเนี่ยไปเซตของไอ้แดกก่อน10
ผมแม่งเพิ่ง
รอบยังไงเองต้องมาเซต
ผมเพิ่งทำเสร็จ10 รอบเมื่อวานแม่งภารกิจแต่ละอันโคตรระทมเลย
มัน cooldown ชั่วโมงหนึ่งอะ เองจะได้มีเวลาว่างด้วย
ของผมแม่งได้บินเครื่องบินข้ามมาแรงผมแม่งรีเซิร์ฟเอาภารกิจใหม่เลย แม่ง
No เอสบีเดอร์ร้องเยอะ ไอ้ตรงนี้เราไม่ยิงกับมันทำไมเราแบบ เดินไปเอาขับรถแล้วตามนี่นั้น ไอ้จอนนี่ไปได้เลยครับ
แล้ว cooldown ตอนเย็นหนุนค่อยมาทำต่ออีกทีหนึ่งไอ้ภารกิจใหม่มัน cooldown ชั่วโมงนึงใช่ป่ะสา
เออโอ้ยไปถึงอะ
ใช่
เดี๋ยวสักประมาณสัก 4-5 โมง
แบบไม่เลือก ไม่เลือกแบบจะยิงได้พวกนี้แล้วก็
4 โมงครึ่งสัก4 โมงครึ่งได้นี่มันกี่โมงแล้ววะ
ขับรถตามไอ้จอนนี่ไปเลยอะ
3 โมงได้ประมาณสัก4 โมงครึ่งเดี๋ยวค่อยวนมาทำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
มันกันลักไก่
เฮ้ย ผ่านกระจกไปเฉย
จอนนี่
เราขโมย supply ไอ้นี่ละขโมย supply รถคูโบต้าอีกแล้วโอเคได้
โตโยต้า
คูโบต้าพี่ไม่ใช่โตโยต้า
<laughs> คูโบต้า
ไม่ใช่เหรอทำ challenge ด้วยเลย เก็บขโมย supply 100 ครั้งอะ
วัวซัพพลาย100 ครั้ง เลยจอนนี่มัน แชมเปี้ยนนี่
เออเฮ้ย
ฮอนด้าเหรอ
เขาเรื่อย ตัว คือผู้ชายจะเล่นแบบ <coughs> รักไก่หรืออะไร
ไม่
เอาไปเจ๊รับลักขโมยไก่
อืม
เรือรักไก่ <chuckles> แต่เรือผู้สาวเหลือครึ่งนึงนะ
อืม โอ้ย รถมันขึ้นมาเฉย
อุ๊ยจะแตกแล้ว
ตอนแล้วเกมพี่โคตรรั่วเลย
ยิงหัวจอนนี่แค่จอนนี่ไม่แค่ล้ม
Fucking hands off! Yo, Dre. Johnny.
จอนนี่
You took something that belongs to me.
แกเอาอะไรไปฮะ
That's some bullshit.
ฮะ
Mad respect. Respect? What the fuck do you know about respect? Come on, man. You know me. You just tried to blackmail me.
พ่อหน้า
I had to hustle hard to get that thing, man.
What is doing
I was just trying to get paid. Listen, I'm sorry. You can wipe the files, track them down, try to make this shit right on God. You just tried to kill me. But you know what? Let's forget about that for a minute. The tracks in my phone,
มุเข้าแค่พาไว้ ดักโขดหิน
that shit leaked, my nigga. The shit is out there. There's no putting that genie back in the bottle. Johnny, you think I'm a fucking dummy or something?
วิ่งมุเข้าแค่พาไว้หลังโขดหินแล้วก็
Keep it real? Fuck you. Fuck you too, then. Watch your fucking mouth. Take your ass back to the golf course, motherfucker. This the streets. Way out your element, man. It's funny that you should say that because, I got my clubs right here.
หรือมันนับ เฉพาะของตัวเองปะ ไอ้ 60 นาทีเนี่ยมันไม่ได้บอ
By the way,
กว่า
I like the 9-iron. That's my favorite.
เรียบร้อยแล้ว
ก็อาจจะเป็นไปได้ต้องดูของไอ้เสียว่าเมื่อกี้ได้หรือเปล่าถ้าไอ้เสียได้ก็แสดงว่ามันได้เฉพาะของตัวเองเมื่อกี้ยังไงก็ทันผมว่า
Sweet, so nice. You can really get a hold of.
มา เสีย
You know what I mean?
เอาไม้กอล์ฟมาให้จอนนี่
That's a great club. I tell you what, man. Bitch! Ass! Motherfucker!
มันจะดี
I don't even feel bad anymore.
เอาไปภาค
The demos are out there and there's nothing I can do about it.
ไปแต่ง เพลงต่อดีกว่า
And you know what?
เหี้ยเกือบซื้อ ปืน 400,000เกือบลั่นแล้วกู
Time's out.
อ่า
Hey,
เปรียบเหมือน
golf does put me in a better mood.
ใครสักคนเลย
โอ้เกือบ หมดตูด
All right, can you give me a ride home?
เกือบหมดตูดเพราะตัวของเธอ
I got something I want you to hear. Let's ride. Hey, listen.
I feel like we've been through a lot together, yeah? But this shit right here, it's put a lot of stuff in perspective for me. Jimmy was right. Gotta stop holding on too tight.
เกือบ หมกตก
Gotta start putting some of these demos out that I've been working on for so many years.
เพราะตัวเธอ
You have no idea how much shit I've got. But you wanna hear something? Okay. This is a world premiere. Right here. Right now.
เอาจะไปผู้สาวปิดเพลงแล้วดีกว่า
ใจเย็นไอ้หลุย
จะไปผู้สาวปิดเพลงไว้ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงเพลง
อืม
ลิกจังหยิกไง
ลิกแจ็คติกเดี๋ยว Dr. Dre จะเอาไม้กอล์ฟมาฝากคุณสาต่อ
หึ
Hey, man, you know what? Let's get the fuck out of here. Let's bounce.
Dr. Dre สรุป Dr. Dre เขาขับรถสีอะไรกันแน่เนี่ยทำไมสีมันเปลี่ยน ทุกครั้งเลย
ปีธัญญาไง
โอ้โห
อ้าว
อ้าวบักเว้ยไม่ขอ supply ไม่ผูก The fuck
โอ้โห no way no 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 way stay น้ำยาน
เออใจเย็นหลุยใจเย็น
no way stay น้ำยาน
ฮะ
no way
เอ้า มันเอียงมาหาทำไมวะ หรือว่าเราเอียงไปหามันวะ คืออะไร
All right, then. Take it easy.
แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เตอร์ 1 2 3 4 5 I love you <laughs>
เอ้ยเบาไอ้หลุย
ใจเย็นไอ้หลุยใจเย็น
ไอ้หลุยหัวร้อนอีกแล้วเนี่ย